สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V88 ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพร V88 สาขาลาดหลวงไฟขายอีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะแพรก็จะพามารีวิวนะคะรถเก๋งนะคะสไตล์เบาๆอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่กำลังมองหารถผ่อนน้อยดาวน้อยนะคะแบบนี้นะคะแพรก็แนะนำเป็นนี่เลยค่ะ Toyota Vios นะคะเครื่อง 1.5 โฉมตัว E นะคะเป็นตัวรุ่นกลางนะคะสำหรับ Vios รุ่นนี้หากลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะแพรก็แนะนำที่ V88 SK เลยนะคะศูนย์รวมกระบะเกรด A นะจ๊ะรถที่เรานะคะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะมีแคปนะคะรถ4ประตูรถพรีรันเนอร์รถตอนเดียวนะคะหรือว่ารถตู้ทึบนะคะรถเก๋งนะคะเราก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพรก็จะพามาเดินดูนะคะเป็น Toyota Vios นะจ๊ะเครื่อง 1.5 นะคะหากคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะก็โทรมาต่อสอบถามพูดคุยกับแพรได้นะจ๊ะที่เบอร์ 096-259-9945 ได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะสำหรับ Vios รุ่นนี้นะคะผ่อนน้อยนะคะผ่อนสบายๆกันเลยนะคะแล้วก็เป็นรถมือสองนะคะราคาเบานะคะแต่รถสภาพรถนี่ยังเดิมอยู่นะจ๊ะอันนี้เรารับประกันได้นะคะแล้วก็รถที่เราทุกคันนะคะไม่มีชนหนักนะจ๊ะไม่มีพลิกคว่ำรถจมน้ำไฟไหม้เราไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้าผ่อนหมดสามารถโอนเล่มได้แน่นอน 100% แน่นอนนะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะที่ V88 ของเรานะคะเล่มอยู่กับเราครบทุกคันแล้วนะจ๊ะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะสำหรับ Vios รุ่นนี้นะคะเดิมๆนะคะเลขไมล์ก็เลขไมล์น้อยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญสีเดิมๆตามสภาพเลยนะคะสีไม่จกตาแน่นอนนะจ๊ะคุณลูกค้าสภาพของ Vios คือรุ่นนี้พร้อมใช้งานมากผ่อนสบายๆนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะหรือว่ายืดหยุ่นเป็น 7 ปีได้นะคะสำหรับ Vios รุ่นนี้นะคะหรือหากลูกค้าท่านใดนะคะที่มีเอกสารชัดเจนนะคะใช้เงินออกรถเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะมี คนที่มีสลิปเงินเดือนมีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านชัดเจนนะคะที่สามารถตรวจสอบได้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 15,000 บาทนะจ๊ะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเป็น Vios รุ่นนี้นะคะโฉมตัว E นะคะก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะที่เบอร์ 096-259-9945 นะคะ แพรว ยินดีให้คำปรึกษานะคะแล้วก็สำหรับตัว E รุ่นนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำล้วนทั้งหมดนะคะสำหรับรุ่นนี้ของเขาเนี่ยก็จะมีถุงลมนิรภัยให้1คู่นะคะแล้วก็ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะภายในสวยนะจ๊ะพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจโทรหาแพรวได้นะคะที่เบอร์ 096-259-9945 นะจ๊ะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะ แพรวก็ฝากลูกค้าช่วยกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แพรวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่มีญาติพี่น้องอยากจะได้รถเก๋งนะคะ เพียงแค่คุณแนะนำมานะคะ เราให้ไปเลยนะคะ เงิน 5,000 บาทนะจ๊ะสำหรับค่าแนะนำนะคะ อย่าลืมนะคะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ไปคุ้มมากๆนะจ๊ะสำหรับรุ่นนี้และสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากดูรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 39PRAW เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ